โอ้จนยังแห้งบ่
โย
ไปเติมน้ำไปแล้ว
ข้าวตะแกง
ต้ม
ดอยก็ตอนนี้เยอะซ้ำหน้าอีพออีก สบายดีนะทุกคนวันนี้เฮากะมาหายนะมาหาก้นมัน มาก้นมันกะ มีอันพอคอยแม่คอยแล้วก็มีคนงานอีกผู้หนึ่ง อยู่ผู้เขาไปก้นอยู่ผู้ เฮากะหาให้กินก่อนนะ อ่าได้ แพงขนาด เราก็ล้างหม้อเย็ด หม้อต้มปลา ต้มน้ำมันก่อน
มา เฮ็ดได้ได้หม้อต้มมาเนาะ
อืม
มันแซ่บ มื้อแลงจะเอาแห่มา ดูดน้ำให้มันอันนั้นแล้วตึกปลาเบิ่งมื้อแลง
ต้มจนมันชม มันแสบมาก
เห็นบ่มันโดมันสมนะ
ฮะ นี่เอาเลี้ยงปลานิลนี่
อืมปล่อยเมื่อเธอปีนอ่ะเลี้ยงมัด
เลี้ยงปลาเข่ง คือปลานิลเลยปลาเข่งแต่ตัวน้อย เฮากะมาอันค้างหม้อต้มปลานะ อืมนั่นก็เฮาก็ดูดดูดน้ำมันขึ้นไปอันนั้นเป็นต้นพุ่นนะ พวกเขากำลังกลนเป็นต้นแม่ค่อยกะ กลนเป็นต้นก่อนแล้วเฮาก็จะไปเอาเบอร์ผักมาเสิร์ฟอัน ต้มปลาพร้อม นี่ ยังไม่แล้ว หากำลังต้มน้ำ อืมเป็นต้น อืมเป็นต้นค่ะกล่อง โหน้อยเนาะ นี่จ้ะ โอ้ อืมจะมีโหยัง พอมาซะอีก
ติดน้ำ
มันก็ มาเอาเบอร์พักนะอย่าไปต้มเสื้อป่าบัดนี้ เบอร์พักโบแม่ค่อยเพิ่นปลูกอยู่นี่ ปลาแล้วนะ ปลาดองมือดิ อืมยอนมาโบก ไม่ค่อยปลูก พักแล้วนี่ตายละ โอ้น่าพักหอมกะ ดีอยู่ เอา พักโบตัวนี้ล่ะ พักโบโหบ่ ประมาณนี้เลย เฮาซอยอ่ะ ไม่ได้อันนั้นเลยนะ เอาไปตำเสื้อแจ่วของนี้ มาเอาผักหอมบัดนี้ ผักหอมก็ซอยเอาบ่ได้โละเอา อืมหอมบัดนี้ ลกเอานะ ตัวนี้ พอแล้วผักหอมมีเอาหลายดอก สำนี้ก็พอ มา เอามาเสิร์ฟอันต้มป่า แม่ค่อยปลูกอยู่นี่ก็มีอันกกมะขวิด แล้วก็โถ่เป็นปลูก กำลังน้อยๆนะ โอ้หม้อขวดละ เอาพักลง จะได้เอาปลาลงมานะบัดนี้
โอ้จนยังแห้งบ่
โย
ไปเติมน้ำไปแล้วนี่ อืม
พอจะยุบล่ะ
จะกินล่ะ
ไหว ไอ้จามมะขวิดนะมันนี่ ตำแจ่วกินกับอันต้มป่า
เจียอะไรจังเอิญครับ
เอาจี้มะขวิดนะมันนี่ จี้มะขวิดตำพอจี้นางเขียนอีตัว
อย่ากินเลยฮะ
กินล่ะ
บ่ให้กิน
บ่ <laughs>
ไฟใหม่เลย
พอเนาะ
อืม
เอาไปตำ เอาบุพัก
อ่าเอิญเข้ามากินข้าวไหม
เฮ้ยละ ข้าวตะแกง
ต้ม
ดอยก็ตอนนี้เยอะซ้ำหน้าอีพออีกอะ
เสียงขึ้นเรื่อง ได้บอกเขาได้บอก
มาหนูแนม
จะไปกินหม้อข้าวแล้วมั้ง
ของเขาอะไร
บ้าครับมันบ่
อืม
บ่กินข้าวเขากินเมดโลได้
มาเขาทำมาตกอยู่น้ำแข็งนี่เลย
เน็ตอันน้ำมัน อืม มามา อยากอยาก
แย่เอามือเคาะอ้อยอะ
เนี่ยมันแกงยาดมือกู
มื้อแลง พดแท่นั้นแหละแล้วเอาสายยางมาดูดลงพายนี่ไว้ลงพายไม้นี่ไว้
มันจะดูเธออันนี้แห้งเลยบ่พอ
คุณพูดทำทายไว้บ่
อืม สร้างบ่อเลยปีนี้หาปีแล้วบ่ได้ดูด
ล้างบ่
ตอนกินจะปล่อยกุ้งวันละลังบ่
เนาะ
ไอ้ดอกกุ้งมันนะกันนะฮะเนาะ
บ่อปลา
ลูกมีมีมีน้ำอาบเลย
อาบเอาไว้ท้ายนี่เราก็จงไว้อยู่
คุณ
ดูต้นไหนอีกไว้ดูสถานไว้ข้างปลา
คุณทาง
อืม
มันคือน้ำจางเลย เพราะมันดื่มละ
มันน้อย
ข้าวกะอันมาตัดอันนั้นเป็นต้นนะ จะเงา
เอาผมยอม ไม่บอกไม่จะวาง เอามาแค่ไม่ได้เป็นเวน
เฮากะพันแล้วก็มาเก็บมัน ขึ้นรถบัดนี้ เอาไปเว้นนะคะ เนี่ยมาขุดอีล่ะ อืมอีพอน่ะแห้งอะไร
โย กดมันแห้ง
เออหนดุดุ <laughs> หนจนเมิดนี่
มึงกามนะกวะ
นี่ละ
สับขาเนี่ย
อะก้อย
มีช่วยก็มี อ๋อขึ้นมา
เก็บหม้อเก็บใส่กระสอบ
ไว้รถผู้พา ขึ้นลง อืม
ฟ้านี่แล้ว จำแล้วลุงมึงกวัด
นี่เฮากะ ผลมันต้น ผลกับ อันนี้เต็มรถ มันเมิดก่อน มันต้นกะ เฮากะ สิได้หาเก็บเครื่องเก็บของเมื่อบัดนี้ แล้วเฮาก็สิได้ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะขอมขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่